โอ้ยแล้วเมื่อกี้พูดว่าสีอะไรอะ สวัสดีครับทุกคนเจ๊เร็วๆเจ๊
ตัวเขา
อันนี้ที่มันตกแล้วครับ อ๋อท่านี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้รับทุเรียนแล้วอร่อยมากตรงปก
เออ
แต่ขยับให้เขาหน่อย
มา
ตรงปกไม่จกตาเอาเอียงไปข้างหนึ่ง โอเค มาเดี๋ยวยกให้ทุกคนขอจอบอกเขาขอจอเข้าใจแป๊บนึง
ขอจอขอใจมาก่อนครับทุกคนขอจอขอใจมาให้หน่อยแล้ว
เดี๋ยวยกให้เดี๋ยวยกให้
เดี๋ยวให้พี่เบลลี่ยกครับวันนี้เดี๋ยวให้พี่เบลลี่ยกไปเลย
ฉันก็ยกทุกวันแหละหล่อนก็ไม่ตื่น อ่ะเปิดลูกแรกสวยสวย
เปิดลูกแรกสวยๆครับเปิดลูกแรกสวย
สวยสวยกลมๆ
ๆวันนี้ตอนนี้ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ไม่เยอะนะคะบ่ายนี้ F ได้ F เลยนะลูกและลูกสวยมาก
ใช่
และลูกสวยมากอ่ะเธอบวกราคาไปเลยอ่ะขอจอเข้าใจหน่อยแม่เลยอ่ะ
4.8 โลครับ1443ลดไหมพี่แพรรี่
ลดหน่อยนึง
ลดหน่อยหนึ่งเอาเป็น
14
1400ครับ เอาไปเลยครับ1400ครับใครรับพิมพ์รับนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับผม
เมื่อคืนมีไม่โอนเยอะไหม
อันนี้เอาไปเลยครับราคา
อ๋อไม่เยอะไม่เยอะ
พี่พรนะพี่พรโอ้โหสวยมากเลยนะเนี่ย
10 กล่องใช่ไหม เอาออกมาแล้วใช่ไหมโอเค
ดูดิ สวยมากสวยมาก
แคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาค่ะ
โอ้ยยัง <laughs> ลืม
ใจเย็นๆใจเย็น
แคปให้เห็นรหัสด้วยนะครับแคปให้เห็นรหัสแล้วก็กดหนึ่งมาเลยนะครับ
อย่าลืมโยนบ้านเขียวด้วยนะคะ
สองลูกค่ะบอส
ได้
มา
อย่าลืม
บอกเขาว่าอย่าลืมโยนบ้านเขียวที่รัก
ได้ครับอย่าลืมโยนบ้านเขียวนะครับอย่าลืมโยนบ้านเขียวแล้วถ้าบ้านบางคนสีฟ้าล่ะ
เดี๋ยวก็ยันโคมไปโน่น
โอเค
นี่ทุเรียนทั้งนั้นนะข้างหลังเนี่ย
แคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับโอเค อุ้ยใหญ่
วางเลยวางเลยเดี๋ยวจัดเองวางเลยวางเลย
โอเค
เนี่ยสองลูกแบบสวยที่สุดกลมที่สุด
อันนี้6.5 โลครับ
สองลูกแบบสวยที่สุดกลมที่สุดค่ะ
6.5 โลครับ
1919 ค่ะ
1919เอาไป1900ครับ1900ใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับสองลูกแบบกลมๆดิกๆแบบนี้เลย สวยมาก
ทุเรียนมีไม่เยอะนะคะ
ทุเรียนมีไม่เยอะนะครับทุกคนใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับพี่
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยใครที่ขอสองลูกพิมพ์มาเลย
1900นะครับ 1900
ใครขอสองลูกพิมพ์มาค่ะ
อันนี้พารารวมเดินทางแล้วนะครับผม
ใช่
1900ครับ
รับพิมพ์รับมาเลยแม่ใครขอสองลูกว่ามา
ใครขอสองลูกเอาไปเลยสองลูกนี้สวยๆงามๆนี่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาด้วยเลยนะครับ
ใครที่ขอสองลูกเอาไปเลย รับพิมพ์รับค่ะ
สวยอ่ะ
รับพิมพ์รับเลยลูกกลมมาก
สวยมาก
มีไหมเอาแล้วที่ขออ่ะ
บินนี้มีใครไหมครับ ใครที่ขอส่งลูกเมื่อกี้ครับมา เงียบเงียบ
เอาไหมแม่ไม่เอาจะเอาลูกเดียวนะ
ถ้าไม่เอาจะ ผ่านนะครับ
โอเคผ่านเอาลูกเดียวสวยๆลูกสวยมากเอา
ผ่านไป เอาลูกเดียวพอนี่ลูกนี้
เปิดอี้รับค่ะแป๊บนึงนะคะ
พี่เป่ยอี้ครับสองลูกสองลูก
ลูกเดียวหรือสองลูก ฮะ โอเคโอเคสองลูกโอเค
เป่ยอี้
พี่เปยอี้ เปยอี้แคปให้เห็นรหัสแล้วกด1ค่ะ
พี่ขมปี
<laughs> เรียบร้อยขอบคุณครับ
ลองซิ
มาลูกเดียวสวยๆโหลูกนี้ใหญ่มากเลยนะ
รถยางรั่วเอาดิ ลูกนี้สวยมาก เกรดพรีเมียมนะคะหมอนทองเกรดพรีเมียมเท่านั้นจันทบุรี
ใช่ 5 โล 3ครับ
1583จ้า
1583เอาไป1500ครับผมใครรับพิมพ์รับมาเลยเอาไปเลยลูกนี้
1500รับพิมพ์รับไปเลยค่ะลูกสวยมาก
ใช่สวยมากนะดูดิใหญ่มาก
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลย
1500นะครับ1500รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะครับ อู้ใหญ่มากจริง กินแบบจุใจไปเลยอ่ะ
กลมสวย
ดูดิ นี่1500นะครับรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะ
ไหน ปล่อย
เออว่ะ
5.7 โล
5.7 โลเฮ้ยขอโทษ
โอ้โหตายห่าแล้วกูขาดทุนนะเนี่ย
ตายแล้วขาดทุนเลยนะ
โอ้ยตายห่าแล้ว
1695ไป1600ครับ โอ้ยขาดไป101อ่ะเมื่อกี้
โอ้โห
1600นะครับ 1600
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะครับ
1600 ค่ะ
1600 ครับ1600
รับพิมพ์รับมาเลยแม่ขาดทุนแล้วช่างแบบนี้อ่านตะกิโลแบบนี้
แล้วเมื่อคืนอ่านผิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขาดทุนกันแน่นอน พ่อค้านอนน้อยนอนน้อยไหมบอกเขาสิ
นอนเยอะอยู่ครับนอนเยอะอยู่ ทุกคนมีไหมครับลูกนี้ ใหญ่มากเลยนะ รับพิมพ์รับมาเลยครับ
รับพิมพ์รับมาเลยแม่ลูกใหญ่มากลูกนี้ไป
ใช่ 1600นะครับ1600
นี่จ้านี่จ้าแบบนี้เลยจ้า
ลูกนี้อยู่ที่ 1600 นะ
เอาราคาเบาๆหน่อยได้ครับได้เดี๋ยวลูกต่อไป
ได้เดี๋ยวอันนี้ลูกใหญ่สวยงายไป
มีไหมครับมีไหมครับ
รับพิมพ์รับมาก่อนเลยเร็ว ลูกใหญ่สวยมากหมุนให้ดูได้เลย
นี่
ภูสวยลูกสวยมาก
ใหญ่มากมีไหมครับถ้าไม่มีจะเอาลงนะ
รับพิมพ์รับมาก่อนเลยแม่ลูกนี้สวยแล้ว
ใช่ลูกนี้สวยมาก
พิมพ์รับมาเลยตามด้วยชื่อเล่นเลยแม่ รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่น ลูกสวยๆทำไมไม่เอาลูกสวยมาก
งั้นอันนี้ผ่านนะ
เอาลงมา
เอาลงก่อน
ไม่เอาลูกแบบนี้จะเอาลูกแบบไหนกันงง นี่อ่ะ เอาลูกย่อมๆกลมๆ3 กิโล
3 โล
6
6ครับ
3 โล 6
110 7จ้า
1107เอาไป1100ครับ1100เอาไปเลยราคานี้เบาๆสวยมากเลย
1100รับพิมพ์รับมาเลยค่ะ ของเพิ่งถึงเมื่อวานเนื้อดีจริงขอบคุณค่ะพี่ดูด้วยลูกทุเรียนเรียนกลมขนาดนี้ พี่รับพิมพ์รับใส่ชื่อมาเลย
รับพิมพ์รับใส่ชื่อมาเลยครับ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อมาเลยค่ะลูกนี้สวยมากสวัสดี 5,000 คนนะคะมาเลยมา
โอ้โหคนดูเยอะมากเลย
นี่ลูกนี้เอาไปลูกนี้สวยมากไม่ผิดหวังค่ะไป
สวยจริง
ไปรับพิมพ์รับใส่ชื่อมาแม่เร็ว รับพิมพ์รับใส่ชื่อมาเลยเท่าไหร่นะหนู
1100
1100 พร้อมเดินทาง1100พร้อมเดินทางค่ะรับพิมพ์รับมาเลยแม่เร็ว1100
1100
1100รับพิมพ์รับมา
ปิดรหัสนี้ให้หน่อยครับทุกคน คนดูเยอะมากเลย
1100 1100เท่านั้นค่ะ
รับแม่ปุ๊กครับ
แม่ปุ๊กเตรียมแคบค่ะแม่ปุ๊กเตรียมแคบค่ะ
โอเค
ไปแกะแล้วเมื่อคืนเนื้อเยอะมากขอบพระคุณค่ะทุเรียนคัดนะคะ
ใช่ทุเรียนคัดครับ
ไปเห็นรหัสแล้วกด1ค่ะ
ทุเรียนคัดเกรดนะแม่นะไป
สวยมาก
รู้ไม่ต้องชม
ทุเรียน
อะไร
<laughs>
แคบแล้วกดหนึ่งค่ะอย่าลืมโยนเข้าบ้านฟ้าด้วยนะไอ้บ้านเขียวนะ
แคปแล้วกดหนึ่งหรือยังครับ
แม่โป๊กแม่โป๊กแล้วลูกนี้สวยมาก
พี่ ปุ๊ก
แคปแล้วกดหนึ่งโยนมาเลย โอเค ต่อไป
เรียบร้อยลูกนี้มา
ไป
ต่อไปลูกนี้นะครับทุกคนเอาลูกเบาๆพอราคาเบาๆพอนี่
ลูกเบาๆ
อันนี้3 โลครึ่งครับ
1079จ้า
1079เอาไป1000ครับ1000นะครับใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับพี่อะไรนะครับพี่งามโอเคพี่งามเตรียมแคปเลยนะพี่งาม
พี่งามแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1ขึ้นมาเลยจ้า
ครับพี่งามแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่สวยมากลูกนี้เอาลูกเบาๆพอ ราคาย่อมเยา อันนี้พร้อมเดินทางแล้วนะครับพาราพร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับพี่งามแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ โลเท่าไหร่คะ
280 280
28ครับ 28อ่ะ
หมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรี ราคาพร้อมการันตีเนื้อนะคะ
ต่อไปลูกนี้นะครับพี่ลูกนี้นะ ชึบ
มีใครอยากได้2ลูกแจ้งได้นะคะ
4 โลครับ
1219ค่ะ
1219ไป1200ครับโอ้โหลูกนี้สวยมากดูดิ ภูเต็มๆเลยอ่ะทุกคนแบบกินแบบจุใจเลยนะเนี่ย1200รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
1200ค่ะรับพิมพ์รับเลยค่ะ
รับพิมพ์รับมาเลยพี่
ตามด้วยชื่อเล่นมาเลยลูกสวยๆไป
เบาๆ2 โล มันจะมีไหมอ่ะ2 โล
ไม่มี
ไม่มีครับน่าจะไม่มี
พี่เปิ้ลเตรียมแคบค่ะ
พี่เปิ้ลเตรียมแคปนะครับพี่เปิ้ลโอ้ลูกนี้สวยมากจริง สวยสวยสวย
แต่อืดนิดนึงเดี๋ยวกำลังไปกำลังเครื่องกำลังเดิน
เปิ้ลแคปแล้วกด1มาเลยค่ะ
พี่เปิ้ลแคบแล้วกดหนึ่ง
พี่เปิ้ลแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่เปิ้ล <laughs> คุณเปิ้ลแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
โอเคเนี่ยเอาลูกนี้
โอ้โหลูกนี้ใหญ่มากอ่ะเอาขึ้นเลย โอ้สวยอ่ะ
รู้อยู่แล้ว
<laughs> 4.9 โลครับ
4 โล 9
1471จ้า
1471เอาไป1400ครับ1400
1400พร้อมเดินทางค่ะ
1400พร้อมเดินทางนะครับ
ลูกนี้สวยมาก
พี่กุ้งพี่กุ้งพี่กุ้งเตรียมแคปเลยนะพี่
ลูกสวย
กุ้งค่ะ
เออ
พี่กุ้งแคปให้เห็นรหัสแล้วกด1จ้า
<laughs>
แคปเลย
ก้าวแล้วลูกหัวทำไมไม่ใช่หมา
เอาเกียร์เบานะอย่าเอาเกียร์แรงนะ มันเข้าไหม
เรียบร้อย อะไรนะครับ อ๋อ อันนี้น่าจะ4โล นั่น4โลครับ4โล
1219จ้า
1219ไป1200ครับ
1200 ค่ะ
นี่ 1200เอาไปเลยลูกเดียว
รับพิมพ์รับมาเลยค่ะพร้อมชื่อเล่น
นี่ค่ะ4 โลลูกนี้เลยค่ะ
4โลลูกนี้เลยครับพี่พีช พี่พีชครับพี่พีชเตรียมแคปเลยนะพี่ พี่พีช
พี่พีทแคปให้เห็นรหัสแล้วกด 1มาค่ะ
แคปแล้วกดหนึ่งเลยนะ <laughs>
หรือว่าเขาเคยซื้อของเราแล้ว โอเค
เรียบร้อย
ลูกสวยๆ
ยังไม่ได้แม็ก
4 โล 3 4 โล 3ลูกสวยๆมีแต่ลูกกลมๆ
4โล 3ครับ 4โล3
1303จ้ะ
1303ไป1300ครับ1300อู้สวยมาก
โอเค น่าร
สวยมากจัริงดูดิ
ก ฉันเลยโอเค
เนี่ยดูดิ
<laughs> เออ
เจ๊เลยเจ๊ว่ายด้วยนะ
1300ครับอะไรนะครับ
เจ๊ว่ายด้วยนะสระว่ายน้ำอะ
<laughs>
เอาสาเด็กให้เจ๊ด้วย
ดูดิ5ภูเต็มๆเลยนะเนี่ยโอ้6มานี่6ภูพี่พิมพ์เตรียมแคปเลยนะครับพี่พิมพ์
พี่บีม
พี่บีม
แคปให้เห็นรหัสแล้วกด1มาเลยค่ะ
โอ้สวยมากลูกเนี้ย6ภูมั้งเนี่ย
มีคนนึงเขาบอกอยากสั่งแต่สามีไม่แกะให้
อะไรนะ
อยากสั่งแต่สามีไม่แกะให้
โอ้สามีไม่แกะให้
หาผัวใหม่ค่ะ
กำลังจะพารารักเท่านี้นะจ๊ะ
ถ้าสามีไม่แกะทุเรียนให้หาสามีใหม่เลยแต่มันไม่รักเรา
<laughs>
ตามนี้เลยจ้ะตามนี้
ไปลูกนี้โคตรสวยเลยอะ
จริง
ลด3 บาทเขาว่า
แล้วแต่พ่อค้าเลยแล้วกันนะคะพ่อค้าลดกี่บาทคือ
5 โล8ครับ
1723จ้า
1723เอาไป1700ครับพี่1700
อยากได้สองลูกไหม
พี่กุ้งเหรอครับพี่กุ้งพี่กุ้ง
อยากได้สองลูกไหมคะ
พี่กุ้งพี่กุ้ง
ทำไมพี่กุ้งเอฟเยอะจัง
พี่กุ้งพี่กุ้งแคปให้เห็นรหัสนะจ๊ะแล้วกด1จ้า
พี่กุ้งแคปแล้วกดหนึ่งเลยพี่
ขอสองลูกแบบช่ำๆรหัสหนึ่ง
พี่กุ้งนะ <laughs> โอเคเรียบร้อย มาสองลูกเหรอ
ใช่แบบช่ำๆของลูกแบบช่ำๆ
เอาหันนี้เข้าบอส
เฮ้ย
เอามาสักกลมสักสองลูกเลยอ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ใช่เอากลมๆแบบสองลูก
อุ้ยสวยมากจริง7.4 โลครับ
โอ้ไว้ด้วย
2171
7 กิโล 4
2171เอาไป2100ครับ
2100เลยค่ะสองลูกแบบกลมมาก
2100 เลย
ให้พี่แพรรี่ลดได้ไหม
พี่เกมพี่เกม
ฮะ
ให้พี่แพรรี่ลดได้ไหม
<laughs>
<laughs>
หาเงินไปไหนนะ
หาเงินไปแต่งเมีย
เกมแคปให้เห็นรหัสนะจ๊ะแล้วกดหนึ่งมาเลยจ้า
กดหนึ่งมาเลยครับกดหนึ่งมาเลย
มาทำงานได้วันเท่าไหร่คะเนี่ย
อะไรนะครับได้300
เกม
พี่ได้วันเท่าไหร่
โอ้เราเลี้ยงข้าวก็พอแล้วจะให้อะไรอ่ะ
ได้วันละ100เอง
จริงเหรอ
เลี้ยงข้าวให้เลี้ยงข้าวนอนก็นอนกับเราอ่ะ
300ได้เลี้ยงข้าวพี่ได้วันละ100ข้าวคือไม่เลี้ยงเลย
เออ
ใช่เหรอ
เนี่ยแย่งกับข้าวพี่กินอีก
ค่าลาบร้อยจ่ายยัง
ยังไม่จ่ายเลย
โอ้ทวง
ค่าลาบเลย
กล้าทวง
ค่าปลามังคุด
6เท่าไหร่
จ่ายยัง
มองไม่เห็น6.8 โลครับ
6.8 โล
2003ค่ะ
2003เอาไป2000 ครับ
โอเค ฉันเลยโอเค
<laughs>
กำลังจะส่งเลยเนาะ
เอาแต่ก่อนเราไม่ลดเลยนะขายแต่ก่อนอ่ะใช่ไหม
แล้วก่อนโอเค
แต่ก่อนเราไม่เคยมีลดเลยนะทุกวันนี้เราลดแบบก็ถือว่าลดอยู่นะ
ขายปีไหนปีที่แล้วเนาะ
ปีที่แล้วขายทุกปีเลย
ใครรับพิมพ์รับแล้วเขียนชื่อเล่นมาด้วยนะจ๊ะ
ใครรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาด้วยเลยนะครับพี่2 3 2เอ้ย
2000
2000ครับพี่2000ครับใครรับพิมพ์รับมาเลยพี่สองลูกนี้สวยมากจริงๆดูดิ เนี่ย คุ้มนะพี่นัทใช่ไหมครับโอเค
เตรียมแคบค่ะ
คุณนัท
พี่นัทแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาจ้า
พี่นัทแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
เป็นสกอยละเป็นสกอยละ
ร้อนกล่องเราจะหมดแล้วนะ ไวมากเลย
เหรอ
อะไรอะ
จะต้องเสียตังค์แล้วเหรอ
ปัดเพราะว่าเขาต้องเสียตังค์อีกแล้วเหรอ
แคปหรือยังครับพี่นัทแคปหรือยังครับ
พี่นัทไปไหน
มาแล้ว ครับ
แกสั่งมันน้อยเหลือเกินนะ
พอสั่งมาเยอะก็แกสั่งมาเยอะกันเหลือเกินอ่ะอย่างเงี้ยพอสั่งมาเยอะๆ
อะไรอ่ะ
ไป
อ่ะ3.6 โลครับ
1107จ้า
1107เอาไป1100ครับพี่1100ไปเลยโอ้โหอย่างงามอ่ะดูดิ
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยแม่รับพิมพ์รับมาเลย
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ สวยเนาะ วันนี้มันดูแคบๆเนาะพื้นที่มันดูแคบๆเนาะว่าไหม ฮะ
โอ้ยไม่มีหลักเลยเนาะ
อะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้ว
พี่ยุพาครับ
พี่ยุพาครับพี่ยุพา
พี่ยุพาเตรียมแคปค่ะ
พี่ยุพาเตรียมแคปเลยนะครับ
ใคร
แคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้า
ฮะ หล่อนมันก็ได้แค่นั่งรถเบนซ์แค่นั้นแหละ
ไม่ได้นั่งปอร์เช่เขาหรอก
อ่า พี่อะไรนะ
รับยางรับแล้วแคบเลยแม่
พี่อะไรนะ พี่ยุพาเรียบร้อยหรือยังครับพี่ยุพา
พี่ยุพาแคบเลย
เรียบร้อย
ไปอันนี้อันหนึ่งลูกบ้างอ่ะสำหรับคนมีงบน้อยนะแม่นะไป
3 โล 8 3 โล 7ครับ
1135จ้า
1135เอาไป1100ครับ1100สวยมากเลย อู้สวยทุกลูกเลย
โอ้ยคิดราคา ดูดีๆนะทุกคนว่ะ
ทำไมครับ
พี่เบียร์ครับ
พี่เบียร์ครับพี่
อะไร
เขาบอกว่าคิดราคาดูดีๆนะทุกคนเพราะว่า
เบียร์
คืออะไร
เขาเหมือนว่าเราคิดผิดหรือเปล่าเขาจะมาให้
ไม่ผิดหรอก
อ๋อ
เราบวกค่าเดินทางนี้
ไม่อันนี้รวมค่าเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
แคปแล้วกด 1 ค่ะ
รวมค่าเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ผิดนะ ไม่มีเกินนะครับ
รับพิมพ์รับแคปเลยแม่เร็ว
ราคาไม่ถึงพันเดี๋ยวดูให้นะจ๊ะ
นี่ไง ราคาไม่ถึงพัน
เอาไปเลยแน่ใจ
ไม่รู้ช่างไปก่อน ลูกสวย
3 โล 2ครับ
995 ค่ะ
เออว่ะอ่ะเอาไป995นี่แหละครับพี่ ใครรับพิมพ์รับมาเลยครับพี่
ก็ไม่ถึงพันไง
995เออไม่ถึงพัน
เถียงจริงๆ
ผ่านลงตัวแล้วเนาะ
พอดีแล้ว อะไรนะครับพี่อั๋นพี่อั๋นพี่นายอั๋น นายอั๋นพี่
พี่อันรับแล้วกด 1 จ้า
พี่อั๋นแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ
แคปเพจรหัสแล้วกด1มาเลยจ้า
แค่ไม่เห็นรหัสนะพี่อั๋นจ๋า
โอ้คนดูเยอะมาก
ไม่มีปลายทางนะจ๊ะ
ไม่มีปลายทางนะครับไม่มีปลายทาง
ปลายทางไม่มีนะแม่เอ้ย
นายอั๋นนะครับ มา
เอาลูกนี้
ที่แพงต้องมาดูตอนดูแลคือสุดๆนะคะ
อะไรนะครับ
ที่แพงต้องมาดูการดูแลของ
อ๋อ
ตายกิโลตายกิโล
เขาว่าเขาสุดๆจริงๆที่เขาดูแลการขายเนี่ยที่แพง7จ้า
3 โล 1 ครับ 967ครับ 967เอาราคานี้ไปเลย967ครับเพราะไม่ถึงพันเนาะพี่มันปกติเราไม่ลดนะ
อะไรนะ ทำไมนะ เขาบอกว่าอะไรนะ
ที่แพงต้องมาดูแลหลังการขายดีอะไรประมาณนี้
รับพิมพ์รับเลยครับ
พร้อมชื่อเล่นด้วยนะคะ
พร้อมชื่อเล่นด้วยนะครับ
ขอสาระกว้างๆนะเล่นด้วย
อะไรนะ
สาระกว้างๆ
<laughs>